สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ Kru Pump นะครับวันนี้อยู่กับ Kru Pump อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ Kru Pump จะพานักเรียนนะครับมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ โดยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง โปรแกรม Scratch ครับ โดยมีมาตรฐานและตัวชี้วัดดังที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของโปรแกรม Scratch นะครับ Kru Pump ขออนุญาตทบทวนในเรื่องของความหมายของอัลกอริทึมกันก่อนนะครับเนื่องจากว่าความหมายของอัลกอริทึมหรืออัลกอริทึมนั้นนะครับมีผลนะครับหรือว่ามีการประยุกต์ใช้ นะครับ อัลกอริทึมในการเขียนโปรแกรมในโปรแกรม Scratch นะครับเพราะฉะนั้น Kru Pump จึงจะทบทวนในเรื่องของความหมายของอัลกอริทึมให้นักเรียนฟังกันอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ อัลกอริทึมนะครับคือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับขั้นตอนและวิธีในการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นตอนและชัดเจน นะครับวิเคราะห์ว่าเมื่อเริ่มแก้ปัญหาแล้วนะครับจะได้ผลลัพธ์อย่างไร อันนี้คือความหมายของอัลกอริทึมนะครับกล่าวเป็นนัยๆก็คืออัลกอริทึมคือกระบวนการแก้ปัญหาอย่างมีลำดับขั้นตอน นะครับโดยผ่านการวิเคราะห์มาแล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปเข้าสู่เรื่องของโปรแกรม Scratch กันครับ โปรแกรม Scratch นะครับจะมีรูปร่างนะครับหรือว่าหน้าของโปรแกรมนะครับมีสัญลักษณ์ของโปรแกรมนะครับดังรูปที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับบางคนนะครับจะเรียกโปรแกรมนี้ว่าโปรแกรมแมวสีส้ม นะครับ คราวนี้มาดูไอคอนของโปรแกรม Scratch ครับไอคอนของโปรแกรม Scratch จะมีรูปร่างเป็นแบบนี้ครับ นะจะอยู่บนหน้าจอของคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนนะครับที่นักเรียนจะได้เรียนในตอนเปิดเรียนแบบ onsite หรือว่าเปิดเรียนแบบปกตินะครับจะเป็นรูปตัว S นะครับแล้วก็จะมีคำว่า Scratch Desktop นะครับอยู่ด้านล่างอันนี้คือไอคอนของโปรแกรม Scratch นะครับ คราวนี้เรามาดูความหมายของโปรแกรม Scratch กันครับ เขาบอกว่าโปรแกรม Scratch นะครับเป็นโปรแกรมที่ผู้เรียนสามารถสร้างชิ้นงานได้อย่างง่าย โดยใช้บล็อกคำสั่งต่างๆนะครับมาควบคุมการทำงานของตัวละครและฉาก นะเช่นการสร้างนิทานสามารถตอบโต้กับผู้อ่านได้การสร้างภาพเคลื่อนไหวการสร้างเกมดนตรีนะครับและเมื่อสร้างเป็นชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับเราสามารถนำชิ้นงานนั้นนะแสดงและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้กับผู้อื่นได้ ทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับได้รู้ถึงหลักการของคณิตศาสตร์นะและแนวคิดของโปรแกรมไปพร้อมๆกับการคิดสร้างสรรค์ด้วยนั่นเองนะครับรวมไปถึงการคิดแบบมีเหตุผลและเป็นระบบนะอันนี้คือความหมายของโปรแกรม Scratch นะครับ คราวนี้ไปดูส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch กันครับ โปรแกรม Scratch จะมีรูปร่างของโปรแกรมหรือหน้าตาของโปรแกรมประมาณนี้นะครับ โดยส่วนประกอบจะมีทั้งหมดแปดส่วนนะครับอ่ะไปดูส่วนที่หนึ่งครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับอยู่ด้านบนสุดนะครับของโปรแกรมนะจะมีชื่อเรียกว่าแถบเครื่องมือนะครับ โดยแถบเครื่องมือนะครับจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับหนึ่งประกอบไปด้วยปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับที่เป็นรูปโลกนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาต่างๆได้ สองครับปุ่มไฟล์นะครับปุ่มนี้ใช้ในการบันทึกหรือการเปิดไฟล์เก่าขึ้นมาแก้ไขงานนะครับและปุ่มที่สามครับปุ่ม Edit ครับเป็นปุ่มที่ใช้ในการปรับแก้ไข ชิ้นงานต่างๆนะครับ คราวนี้ไปดูส่วนประกอบที่สองครับ อ่าส่วนประกอบที่สองจะอยู่ ใต้นะครับแถบเครื่องมือนะครับจะเรียกว่าเครื่องมือเวทีนะครับเครื่องมือเวทีนะครับจะประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกนะครับ คือปุ่มเปลี่ยนมุมมองนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองของหน้าตาโปรแกรมนะครับว่าจะให้เป็น หน้าตาของโปรแกรมที่มีเวทีใหญ่นะครับหรือจะมีพื้นที่การทำงานที่ใหญ่นะครับเราสามารถสลับได้ ส่วนที่สองครับ จะเป็นการย่อขยายตัวละครครับถ้าต้องการขยายเวทีหรือขยายตัวละครให้มีจอใหญ่เนี่ยให้นักเรียนเลือกไปที่ ปุ่มที่มีลูกศรชี้ออกทั้งสี่ด้าน นะครับแต่ถ้าเราต้องการจะย่อ นะครับ ช่องแสดงตัวละครให้นักเรียนคลิกไปที่ปุ่มที่มีลูกศรสี่ด้านชี้เข้าหากัน นะครับอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอนะครับทั้งสองปุ่มนี้จะสลับกันนะครับนักเรียนจะสลับกันก็คือถ้านักเรียนเลือกจอใหญ่นะครับเลือกจอใหญ่เนี่ยนะปุ่มที่ขึ้นก็จะเป็นปุ่มย่อแต่ถ้านักเรียนมีสถานะเป็นจอเล็กนะครับปุ่มที่ขึ้นก็จะเป็นจอขยายหรือจอใหญ่ นะครับ ต่อมาครับส่วนสุดท้ายของเครื่องมือเวทีคือปุ่ม Start Stop นี่ครับจะมีรูปร่างเป็นธงสีเขียวกับปุ่มที่มีรูปร่างเหมือนแปดเหลี่ยมสีแดงนะครับชุดนี้ก็คือในเรื่องของการควบคุมการทำงานของเวที ที่เราใช้แสดงผลนั่นเองนะครับ ต่อมาครับส่วนที่สามครับส่วนที่สามก็จะเป็นตัวละครนะครับอยู่ด้านล่าง ต่อไปครับส่วนที่สี่ครับอยู่ด้านซ้ายครับที่เป็นจุดวงกลมนะครับแล้วก็จะมีชื่ออยู่ใต้จุดวงกลม ส่วนนั้นจะเรียกว่ากลุ่มบล็อกคำสั่งนะครับ ส่วนที่ห้าครับอยู่ถัดเข้ามาครับจะเป็นบล็อกคำสั่งซึ่งบล็อกคำสั่งเนี่ยนะครับจะมีสีนะครับเหมือนกับ สีของกลุ่มบล็อกคำสั่งนะครับส่วนบล็อกคำสั่งจะเปลี่ยนแปลงนะครับตามกลุ่มบล็อกคำสั่งที่เราเลือกนะครับนะ ต่อมาครับ อันที่หกครับ ส่วนที่หกจะเป็นพื้นที่การทำงานนะครับนะตามที่ลูกศรชี้เลย ส่วนที่เจ็ดนะครับ จะเป็นเวทีการแสดงผลนะครับ และส่วนที่แปดครับ จะเป็นรายการตัวละครนะครับ ทั้งแปดส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch เบื้องต้น เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจถึงส่วนประกอบและโครงสร้างของโปรแกรม Scratch นะครับ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาเรียนนะครับ ต่อจากเรื่องนี้กันนะครับ เราจะลงลึกไปที่แต่ละส่วนแต่ละส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ Kru Pump ก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับ เรื่องของโปรแกรม Scratch มาให้นักเรียนได้ทำเพื่อเป็นการฝึกนะครับ การคิดหรือการทบทวนเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ โดยคำสั่งหรือคำชี้แจงมีดังนี้ครับ ให้นักเรียนจับคู่ความหมายกับตำแหน่งของโครงสร้างโปรแกรม Scratch ให้ถูกต้อง นะครับอ่าโดย Kru Pump นะครับ จะแนบลิงก์ใบงานนะครับ ไปให้นักเรียนใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ รวมถึงจะส่งไปให้ทางไลน์สายชั้นด้วยนะครับ ใบงานนี้ทำไม่ยากนะครับ ให้นักเรียนดูภาพครับ ตามตำแหน่งตัวเลขต่างๆในภาพ แล้วให้นักเรียนนะครับ นำบล็อกคำสั่งนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะที่มีตัวอักษรภาษาไทยอยู่ ลากลงมาใส่ในช่องด้านล่าง ตามตำแหน่งของตัวเลขนะครับ เลือกให้ถูกต้องนะครับ ว่าหมายเลขหนึ่งนะครับ คืออะไรนะครับ ลากมาใส่นะครับ แล้วก็เขียนชื่อเขียนนามสกุล ชั้นห้องเลขที่ ส่งมาให้คุณ Kru Pump ด้วยเช่นกันนะครับนะเป็นยังไงกันบ้างครับ โปรแกรม Scratch ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนะ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้ดีนะครับ และตั้งใจเรียนนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ